อยากมีรักดีๆ ต้องเริ่มต้นที่สิ่งนี้ ครูโดโด้ในสมัยเด็กๆเนี่ย เวลามีแฟนหรือเวลาที่คุยกับใครเนี่ย จะทุ่มเทพลังงานไปที่สิ่งสิ่งนั้นอย่างเต็มที่จนลืมกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเลย เช่นในอดีตเนี่ยบางครั้งยอมคุยโทรศัพท์นอกบ้านทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าคนในบ้านเนี่ยนอนกันหมดแล้ว ตัวครูโดโด้เองก็ไม่มีห้องส่วนตัวซะด้วย ก็เลยยอมโดนยุงตอมอย่างนั้นทั้งคืนนะครับ ต้องการโชว์ความทุ่มเทและทำให้อีกฝ่ายประทับใจครับ และเราเองก็อยากคุยกับเขามากๆ จนถึงขั้นถ้าเขาพร้อมคุยกับเราเมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถสละทุกสิ่งที่ทำอยู่ตอนนั้น เพื่อให้ได้คุยกับเขาทันที ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เพราะว่าเมื่อคุณ action และคุณทำทุกอย่างจากโลกภายนอกทั้งหมด สุดท้ายคุณจะได้มันครับ แต่กว่าคุณจะได้มัน คุณจะต้องเหนื่อยและสูญเสียพลังงานไปเยอะมาก สุดท้ายเมื่อคุณได้มาแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณมีโอกาสได้ทบทวนกับตัวเอง คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นมักจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ บางครั้งคุณจะไม่อยากเจอหน้าเขาเฉยๆ หรือบางครั้งคุณก็พูดบางประโยคที่ปกติแล้วมันไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อมันแวบเข้ามาในหัว คุณตัดสินใจพูดออกไป และสุดท้ายประโยคเหล่านั้นเป็นการยุติความสัมพันธ์แบบงงๆ เมื่อเจอความสัมพันธ์ที่ต้องวิ่งไล่ล่าเพื่อให้ได้มา สุดท้ายมักจบลงในช่วงเวลาแค่ไม่นาน จะมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตของครูโดโด้นะครับ ก็คือช่วงที่ใกล้เรียนจบมัธยมปลาย เรียนมหาลัยไปจนถึงช่วงที่เพิ่งเริ่มทำงานแรกๆ เป็นช่วงเวลาที่ครูโดโด้โสดครับ ไม่สนใจอยากจะมีแฟนเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมามักจะจบลงในช่วงเวลาแค่ไม่นาน โฟกัสอยู่ที่การทำให้ตัวเองพึงพอใจและมีความสุขเท่านั้นครับ แต่มันก็แค่การหาความสุขจากโลกภายนอกครับ ตอนนั้นครูโดโด้เข้าใจว่าการรักตัวเองเนี่ยคือการพาตัวเองออกไปกินดื่มเที่ยวเล่น สุดท้ายก็ไม่ตอบโจทย์ เพราะความรู้สึกของเราข้างในบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหา เมื่อไม่ตอบโจทย์ครูโดโด้ลองเข้าทางธรรมบ้างครับ เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานแทบทุกอาทิตย์ เพื่อนๆในสมัยเรียนของครูโดโด้น่าจะจำกันได้ดีครับ แต่ก็ยังรู้สึกไม่เติมเต็มครับ และที่ทำนี่ก็เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกันด้วย สุดท้ายสัญชาตญาณและจิตวิญญาณภายใน ก็ส่งสัญญาณบอกเราว่านี่ยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราครับ เมื่อไม่สามารถรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต จึงเริ่มเปิดรับความรู้ด้านจิตวิญญาณอื่นๆครับทำให้ครูโดโดมีโอกาสได้รู้จักการ self-talk หรือการพูดคุยกับตัวเอง ซึ่งในความคิดของครูโดโดในตอนนั้นเข้าใจว่านี่คือการทำสมาธิในรูปแบบหนึ่ง คือการหาพื้นที่สงบไร้สิ่งรบกวน หลับตา พูดคุยกับตัวเองถึงสิ่งที่ตัวเองอยากให้เกิดขึ้น รวมถึงเรื่องความรักด้วยครับ และนั่นแหละครับ เมื่อคุณกลับมาปรับปรุงพัฒนาโลกภายในของคุณ และคุณสามารถรู้สึกได้ถึงความรักตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่อไหร่ ความรักความสัมพันธ์ดีๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาแบบง่ายๆ ชนิดที่คุณเองยังต้องแปลกใจว่ามันสามารถมาในรูปแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คุณไม่จำเป็นต้องคุยกันมานาน
Wow.
5 ปี 10 ปี เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจูนกันได้ตามธรรมชาติ และที่เจ๋งคือความสัมพันธ์ที่คุณดึงดูดมาได้จากการพัฒนาโลกภายใน สามารถที่จะอยู่ยืนยาวได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องใส่ความพยายามลงไป ครูโดโด้สัมผัสได้เลยว่าความสัมพันธ์ที่เราดึงดูดมานี้ เราได้คนที่เขาเต็มใจทำเพื่อเราจริงๆ แบบไม่ปรุงแต่ง ไม่มีนัยยะแอบแฝง ไม่ใช่การทำดีกับเราเพื่อหวังสิ่งใด และตัวเราเองก็ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อเขาด้วย สามารถรู้สึกได้เลยว่าแค่มีเราอยู่เขาก็มีความสุขมากๆแล้ว หากยังไม่ได้มารู้จักเรื่องของกฎแรงดึงดูด คงจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกและมหัศจรรย์มาก แต่เมื่อได้รู้จักกฎแรงดึงดูดแล้ว ทุกอย่างชัดเจนมากครับว่ารักดีๆ เกิดขึ้นได้จากการรักตัวเองก่อน ไม่มีเรื่องบังเอิญครับ ทุกความคิดความรู้สึกของเราเป็นพลังงานที่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา เมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริง เราจะดึงดูดคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเข้ามาได้ ครูโดโด้อยากเห็นคนไทยพัฒนาจิตวิญญาณเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่มีคุณภาพ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามเพจครูโดโด้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ